สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดาแฟมิลี่กกอกนะคะ ดูคุณเหน่งมีอะไรมาขายนะคะ
ร้อยห้าสิบ
ขายอะไรคะคุณเหน่ง
ไอเช็คโคเอ่อ
ป้าดาไม่ได้ขายค่ะพอดีว่า
เช็คครับ มันจะเป็น
ไปตรวจโควิด
เป็นแท่ง
โคนัน
ค่ะ ตรวจโคนัน
ใช่
มันจะเป็นแท่ง
แบบแย่
มันจะมีหลอดน้ำ
ค่ะ
ยาเนี่ยใส่ในหลอด เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทำต้องทำพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าดาป้าดาเคยเช็คไหมคะ
น้องเคยเช็คอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
จริงๆก็ไปตรวจที่รพสตได้
อ๋อค่ะ
หลอดน้
ลงน้ำต้องบอกย่าหนิงด้วยนะลงน้
เอาอันนี้เขี่ยน้ำลง
เปิดเปิดมาให้เรา
เปิดได้เปิดได้
เออทำสาธิตให้ดูหน่อยสิ
เฮ้ยมันเปิดไม่ได้
ำแต่ว่าไม่ต้องแกะตัวตัวไอตัววัดนะไง
อ๋อ
เออตัววัดไม่ต้องแกะนี่ครับยูทูบบ้านลุงพลก็จะอ่ามีการตรวจป้องกันตัวเอง
มันเป็นอะไรที่ผมทรมานมาก
ทรมานเลยนะ
แบบคิดมากป่ะ
แย่เองหรือให้แม่เมียแย่คะ
แย่เองครับแล้วเขาก็ไม่แย่เองให้ผมแย่ให้อีก
โอ้
เอาคนหนึ่งใช้อันหนึ่งบ่
ใช่
ว้าวแล้วนึกว่าเอาไปใช้รวมกันหมดเลย
โอ้
บอกแม่นแล้ว
นี่แม่
อันต่อหนึ่งคน
นี่แม่
เยอะ
น้ำไหมเนี่ย เทลงในนี้ก่อน
อืม
พอเทลงเสร็จ ก็เอาเนี่ยแหย่จมูกเข้าไป เข้าไปลึกๆหน่อย มันจะมีโดนผนังข้างในอยู่ แล้วก็หมุนหมุนหมุนสักห้ารอบ
หมุนสาม ถึงห้ารอบ
สามถึงห้ารอบหมุนเสร็จแล้วก็ดึงออกมา มันจะมีเมือกติด
มือขี้มูก
เมือกขี้มูกอ่ะอยู่ข้างในติดเป็นน้ำแล้วทีนี้ก็จุ่มลงไป จุ่มเสร็จประมาณหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเสร็จคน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  แล้วก็ปิดตัวนี้ ปิดปิดเสร็จแล้วก็มาหยอดใน
เนี่ยก่อนเอาออก
ตัวแท่งตัวเนี้ย
ตอนเอาออกอะบีบบีบเอาน้ำมันออกก่อน
อ่าบีบตรงนี้แล้วก็หยอดลงหนึ่งสองสามนี่
มัน
ก็จะ
จะเป็นเครื่องตรวจเหมือน
เป็นตรวจแบบนี้ ถ้าหนึ่งขีดคือไม่ติด
โอ้
ต้องรอก่อนเลย
ถ้า ต้องรอสิบห้านาที
โอ้
รอประมาณสิบห้านาที มันจะถ้าหนึ่งขีดนะคือไม่ติด
อืม
ถ้าสองขีดเนี่ยคือตามนี้ อันนี้การเป็นการตรวจเบื้องต้นนะแม่นะ ตรวจเบื้องต้น
อืม
ก็ต้องดูอาการเราด้วย อันนี้คือวิธีตามที่ผมเข้าใจนะ
อืม
อ่า ทุกคนก็ไปดูตาม
อ่ะบอก
ตามเอกสารอีกรอบ
บอกย่านิงครับแย่ลึกเข้าไปลึกเท่าไหร่
มาเอ่ออย่างน้อยสองจุดห้าเซน
สองถึงห้าเซน
สองจุดห้าเซน
ใจละสองจุดห้าเซน
สองจุดห้าเซนก็เข้าไปลึกอยู่
บ่ซ้ำนี้บ่
ครับ
มันทรมานแย่นี่แหละ
ใช่
ก็ตอนที่เมย์แย่นะคะยาที่เมย์น้ำตาออกอ่ะ ก็คือถึงประมาณนี้
โอ้
อ่า
ต้องแย่ให้ถึงโพรง
โพรง
ให้ให้ให้มันแตะข้างในน่ะ
แต่ข้างในแล้วก็หมุนหมุน
แล้วหมุน
แต่แต่ถ้าทำเอง
โอ้โห
ถ้าถ้าทำเองนะคงทำไม่ได้หรอก
หมุนหมุน
ได้ครับผมทำเอง
ได้เหรอ
เราไม่รู้
แต่แม่ดาคงทำเองไม่ได้ค่ะ ต้อง
ต้องทำเองเหรอเว้ย
ใช่ต้องทำเอง
ทำให้กลัวมันเจ็บเนาะ
อุ้ย
เจ็บแล้วก็ถอยออก
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาที่เราทำงานร่วมกัน
แล้วเจ็บแล้วก็ถอยออก
เราต้องไม่ถอยแล้ว
ค่ะ
ก็ก็ต้องก็ต้องให้
สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ยัง
กันไว้นิดนึง
ค่ะ
ให้มันแบบว่าให้มันให้รู้ว่ามันแตะน่ะ
แต่ว่ามันมันต้องให้คนอื่นช่วยแหย่ให้นะ
โอ๊ย
แล้วก็ดูออก
เอาไปให้ใครเด้
น้ำตาผม
เอาไปให้
ร่วงเลย
เออ
เอาไปให้นาจาเนาะให้นาจาทำ
ขนาดขนาดคุณหมอทำให้ยังน่ากลัวขนาดเราทำ
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว แต่ว่ามันก็จะรู้สึกแต่ละคนนะนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราฝึกไปมันก็ทดแล้วก็ชินเองอะชินเองชินเอง
ไม่แบบแบบทำเองนะกลัวเจ็บไง
อ่า
เย่เข้าไปแล้วก็
อืม
เอามาจุ่มน้ำ
เดี๋ยวมันมีบอกอยู่
ผมว่าถ้าถ้าถ้าทำเองนะมันยังมีเบาๆมือหน่อยแต่ถ้าคนอื่นทำไม่เนี่ยเราไม่รู้
ตรวจตัวได้หมดทั้งครอบครัวนะนี่นะ
แต่กลัวมันจะเข้าไม่ถึงไง กลัวว่าเจ็บแล้วมันจะดึงออกไง
พวกพนักงานช่วงนี้เขาตรวจกันสองอาทิตย์ครั้ง
ไม่ต้องกลัวน้ำตา
พวกไปทำงาน
อืม
บางคนก็ตรวจทุกวันจันทร์อะไรประมาณนี้
ถ้าเราไปตรวจที่อนามัยมีไหม
มี
ตรวจอนามัยก็ได้
ค่ะค่ะ
ตรวจอะไรก็ได้
ตรวจอนามัยดีกว่า
เขาล้นคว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 นเลย
เออ ก็ก็เชื่อฝีมือหมอก็แล้วกัน
แต่ปุ๊บย่าหนิงก็สับมา
สับมะละกอต่อ
อืม
ย่าหนิงบอก
ซิวๆไปก่อน
ตอนนี้ย่าหนิงบอกไม่เอาแล้ว
ไม่เอาต้องไปนอนคิดก่อนกลัวเจ็บเทสะ
แม่ดาจะทำเองไม่ได้แล้ว
ก็ชิวๆไปก่อน
เดี๋ยวเอาไปให้
เอาไปให้เพื่อน
ลูกประสอ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะโดน
เนี่ยนะคะ ก็
แม่บ้าน
ความหวังดีของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ดังกันหมดแล้วเนาะบาท
ไม่ใช่ผู้ใหญ่ใจดีครับ
มันก็เสียวอยู่นะ
เขาฝากซื้อ
ค่ะ
เออ
ตรวจ
มันก็เป็น
ความสบายใจของเรา
นี่ใช่ไหมอันดับแรกเราแกะ
อืมอ่ะมาดูในค่ะ
ออก แล้วก็ไอ้นั่นเอาไอ้ตัวนี้
หยดใส่
อันดับแรกเราแย่แย่จมูกก่อน
ไม่อันดับแรกผมว่าเอาน้ำนี้เอาน้ำนี้ใส่ก่อนเลย
ใส่อะไร
ใส่ไอ้ตัวนั้นแหละ
ใส่มันจะมีหลอดอยู่ข้างใน
ไอ้ตัวที่หนิงบอกให้เมื่อกี้นี่
ให้บิดบิดเปิดฝา
บิดเปิดฝา
แล้วก็เอาน้ำน้ำอันนี้แหละหยอดใส่ตัวที่มีฝานี้หยอดใส่ปุ๊บแล้วเราก็เอาปิดไว้ก่อนแล้วก็เอาไม้แหย่จมูกแล้วค่อยเอามาเสียบเอามาจุ่มกับหลอดที่เราหยอดน้ำลง ประมาณสิบห้านาทีเราก็คนๆอยู่นั่นแหละก่อนเอาออกเราก็บีบบีบให้น้ำที่อยู่ในสำลีนี่ลงมานี่ด้วยบีบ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 เพราะมันจะเป็นหลอดอ่อนๆแล้วก็ปิดฝาปุ๊บ
อย่าลืมจับเวลา
ต้องจับเวลาอีก
ใช่ก็ถ้าเราไม่จับเราจะคิดว่ามันถึง
นี่ไงมันมันมันมีบอกอยู่วิธีนี้แล้วค่อยเอาไปหยอดประมาณ
ก็ คือแกะอันนี้ก่อนแกะอันนี้แล้วก็
สาม สามสี่หยอด
เอาอะไรหยอดนี่
มันจะมีตัวนี้แหละเนี่ยนี่อันอันนี้แหละคือน้ำตัวนี้เนี่ย
หยอดลงไปในแท่งนี้
แล้วก็มาหยอดในแท่งนี้
ไม่ได้
อ๋อ เปิดปุ๊บมันจะมันก็จะมีน้ำตรงนี้ก็เอามาหยอดในแท่งนั้น
ครับผม
ต้องไม่มาต่อย
พอหยอดก็แย่จมูกแล้วก็เอามาหยอดใส่นี้
ครับผมก็หมุนไปหมุนมาเหมือนเขาบอกเนี่ยแหละ
เออหมุนไปหมุนมา พอหมุนไปหมุนมาแล้วก็ปิดฝาไว้
ครับปิดฝาไว้
สิบห้านาทีแล้วก็มาหยอดใส่นี้
สามถึงห้านาทีสามถึงห้านาที
สามถึงห้านาที เราจุ่มไปสามถึงห้านาที เราหมุนไปหมุนมาใช่ไหม
อ๋อหมุนไปหมุนมาสามถึงห้าครั้ง
สามถึงห้าครั้ง
แล้วก่อนเราออกเราก็บีบหลอด
อ่า
ให้น้ำในสำลีนี้มันก็ไหลลงไหลลงไหลลง
ให้มันลงไปในหลอด
ครับ แล้วก็ปิดแล้วเราก็เทลงตัวนี้
อันนี้คือสาธิตการตรวจเองนะคะเนาะ
ก็ครับ
ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะคะเรา
ก็คือเราเราเทเลยเนาะพอเราเทเลยแล้วก็ค่อยรอสิบถึงสิบห้านาทีตอนตอนเทใส่ตัวแท่งนี้
ใช่ครับ สิบห้าถึงยี่สิบนาที
อ่า
ถ้ามันขึ้นตัวนี้เราไม่ติดถ้าขึ้นแบบนี้เราติดถ้าขึ้นแบบนี้มันมีปัญหา ถ้าขึ้นตัวตัวทีตัวเดียว
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้คนที่ยังไม่เคยแหย่จมูกตัวเอง
ยังเลยครับยังไม่เคยเลย
หมอ
ไม่เจ็บหรอก
ยังไม่เคยแย่เลย
ไม่
ไม่เคยเลย
แต่ว่าแต่ของผมอ่ะมันหมุนเข้าไปมันเริ่มจากจี้แล้วมันติคันมาเนี่ย
แล้วมันก็จะ
มันจะคันกระยาก
เอออยากอาชีใช่ไหมเออแมนคนอาชีแน่นอน
แต่แม่ดาน่ะสองครั้งแล้ว
เวลาที่เราตรวจเนี่ยเราควรที่จะอยู่คนเดียว
เออ
กันน้ำลายเราก็เห็น
เออ แน่นอนเลยเพราะว่าย่าเคยทำอยู่เคยทำยังไงไงเนี่ยมันจะอาชิวเลยนะเออแน่นอน
โอเคเดี๋ยวเราผมไปเสี่ยงดวงดูก่อน
ไปไปทำก่อนโพธิ
ไปไปไป
ก็มาบอกด้วย
ถ้าที่ไหนโพธิไม่ติดเราก็ไม่ติด
อืม
ตรวจทุกคนนะครับผมนะ
ตรวจทุกคนแต่แม่ดาตรวจสองสองรอบแล้วแหละ ไปโรงพยาบาล เดี๋ยวไปตรวจที่อนามัยดีกว่า
ครั้งก่อนผมก็ที่ไปกรุงเทพมาก็เลยมาตรวจอยู่อยู่ที่นี่ครับผม ตรวจแย่เข้าที
ย่าไม่เคย
เหมือนเหมือนคนจะตาเหล่
อืมสอง
ไปไหน
สองรอบแล้วไปหาหมอ
โอ้ยสงสัยพอตรวจอยู่ป่านนั้นเลยเสียไปให้ผู้ใดตรวจได้สบาย
ผมเนาะ
นี่ค่ะหน้าบ้านลุงก็เงียบนะคะ ลุงอยู่ในบ้านพักผ่อนนะคะเนาะ
จะแย่จนเลือดไหล
อืมนี่
ดูใน ยูทูบ ก็ได้
ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ ดากกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปถ่ายได้ปะ